อันนี้เป็นถุงเนาะอันนี้อันนี้
อันนั้นอันลวกครับ นั่นสองโลครับ
เอาเถอะ
สูงเลยอ่ะ
สองร้อยห้าสิบ
ครับ หมดแล้วหมดแล้ว
แม่มีห้าสิบก็
ไม่มี
แกแม่
อ๋อแม่เหรอ
ได้ง่าย
มีไม่มีไม่เยอะนะ มีไม่เยอะ
มันได้จะตั้งป่ายนะแม่น้ำมันกับแป้งอยู่นี่ อันนี้อันห้าสิบตัวหมดแล้วล่ะ
ครับแม่จะเอากี่ตัวก็ได้ครับแม่เดี๋ยวนับไม่เอากัน
คือใส่คือใส่ถุงละกี่ตัว
ตายนะรักษายาก
เฮ้ยน้องนี่ทำมาได้ล่ะ รถด่วนละขวานจะได้น่ะ
โลละหกร้อยไหม
โลหกร้อยแม่บอกค่าถึงเจ็ดร้อย
เป็นเจ็ดร้อย
เจ้า เจ้า
ต่อก็มีครับ ต่อนั้น
เขาฟ้าขายไหม
ก็ฝากขายไว้นะผมไม่รู้ไม่เนาะ
สี่ร้อยอีกจบเนาะ
อืม ไม่เอาสักบาทอ่ะ
อืม
ใครจะเอาก็สี่ร้อย
อ่า คือขายเขาไปเหียนนะ
แถวก็สี่ร้อย
อ่าสี่ร้อยออกมาแล้วมันก็
เออ
ใส่ไปสองร้อยกันหน่อย
น่าจะหมดก่อนเนาะ
ยี่สิบสาม
ตอนนี้เอาส่งลูกค้าเอานั้นน่ะ
สี่ ยี่สิบห้า
อ่ะ
สั่งแล้วเนาะ
มีคนตั้งครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด
ทำขายนะครับ
ปีมีหนึ่งครั้งหรือว่าไง
ครับครับ ปีละครั้ง
ถ้าตัวลวกตัวทุกก็กะ
ตามหน้า
ถ้าตัวทุกกะ
ตามฤดู
ถ้าตัวลวกก็หกร้อยจ้ะ
ลวกหกร้อยเป็นเจ็ดร้อยเพราะเป็นมันเนี่ย เรามาเสียตรงนี้ไง ต้องสั่งล่วงหน้าอย่างเดียวนะตัวเป็นนี่
ใกล้จะหมดฤดูแล้วจ้ะ
ไม่หมดฤดูอ่ะ
จ้าว่ามันมันใครถ้ามันใครเต็มที่แล้วเนอมเดียวเนาะหำสักสองอาทิตย์นี่ก็
พอมันตายกะ
เจ้าเพราะว่ามันจะมีดอกไม้อยู่ตัวหนึ่งนะในป่าน่ะเป็นห้องดอกปิงนะเพราะว่ามันมันกั้นจ่อละ ถ้าดอกนั้นบานปุ๊บมันจะตายละ ใครมาใครจะพูดก็ตายหมดละถ้าดอกตัวนั้นบานน่ะจะ
ต้องตายแหละ
เมื่อคืนได้กินมันจะหอมนะดอกอันน่ะแม่วันมันมีกินเอาห้องดอกปิงดอกอันน่ะจะ ตัวผู้ก็กัดอกตายเพราะว่าดอกน้ำบานมันหอมจ้ะจ้ะก็ยังภูมิแพ้ก็ยังนี่อยู่ผลกระทบร้นอยู่ละสองบาทเกินเจ้า
ตัวละสองบาทครึ่ง
ห้าสิบตัว
อ่ะ
ห้าสิบตัวร้อยสอง
ครับ
ส่ง
ห้าสิบตัวร้อยสาห้าบาท
เจ้า
ตัวละสองบาทครึ่งอะ
เจ้า ไปส่งตัวสองบาทเกินเจ้า
ปีนี้แพงครับมัน
ไปส่งละสองบาทครึ่ง
มันเสียมันหายาก
นี่จะกรุงพุทธเจ้าจะกรุงบ้านดอยเจ้า
ปีแล้วสองบาทส่งนะ
พูดจากดอยมาแต่ครับ
เจ้า
เออแล้วรอบเขาขายเอาได้มาเยอะกัน
วันละก็เจ็ดแปดร้อยตัวเจ้า
แต่ไม่ได้ทุกวันนะวันไหนฝนตกอด
มันมีทุกวันนะเจ้า มีเป็นบางวันเจ้า
ถ้าฝนตกมันไม่กลางคืนเขาก็ขึ้นไม่
นี่เป็นประมาณนะครับ
เจ้า
ได้